สวัสดีค่ะ ดิฉัน เด็กหญิงวชิรยาสุระมานนท์ วันนี้จะพาทุกท่านไปรู้จักกับโรงเรียนเซนต์กาเบรียลสันติพัฒนากันค่ะ โรงเรียนเซนต์กาเบรียลสันติพัฒนาตั้งอยู่เลขที่ 100 หมู่ 9 ตำบลน้ำร้อน อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ มีพื้นที่ประมาณ 43 ไร่ โรงเรียนเซนต์กาเบรียลสันติพัฒนา เปิดทำการสอนเมื่อปีพุทธศักราช 2512 เป็นโรงเรียนเอกชนประเภทสามัญศึกษา สังกัดสำนักบริหารงานคณะกรรมการการศึกษาเอกชน ภายใต้การบริหารงานของสภาการศึกษาคาทอลิกแห่งประเทศไทย บริหารงานโดยบาทหลวงสังฆมณฑลนครสวรรค์ จัดตั้งโดยบาทหลวงวิกเตอร์ลาเกมิชชันนารี ชาวฝรั่งเศส ทางโรงเรียนจัดการเรียนการสอนโดยเน้นให้นักเรียนมีความรู้คู่คุณธรรม ตามปรัชญาของโรงเรียน คุณธรรมนำความรู้คู่ความสุข สีประจำโรงเรียนของเราคือ ขาวแดง และมีคำขวัญของโรงเรียนที่ว่า ศึกษาดีมีคุณธรรมนำสันติ โดยมีบาทหลวงมนตรีเพียรรุ่งเรือง ผู้ทำการแทนผู้รับใบอนุญาต ปัจจุบันมีผู้อำนวยการโรงเรียน คือ บาทหลวงสุรเดช กิจเจริญ นางนวลนิดรอดเนียม ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นางวรรณิภาพิจิตรอาจ ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายธุรการ นายมนตรีพิจิตรอาจ ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานทั่วไป นายประสงค์สอนเพชร ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายปกครอง นายสุขสันต์พุทธหอม ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายกิจการนักเรียน นางสาวกนิกาสิงห์หลง ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายจิตตาภิบาล นางกันฤทัยศรีธาตุ ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายอนุบาล โรงเรียนเซนต์กาเบรียลสันติพัฒนา เป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีครูและบุคลากรจำนวน 58 คน มีนักเรียนจำนวน 856 คน ลูกจ้างประจำจำนวน 17 คน ลูกจ้างชั่วคราวจำนวน 2 คน โรงเรียนเซนต์กาเบรียลสันติพัฒนา เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับปฐมวัย ถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 เป็นโรงเรียนสอนภาษาต่างประเทศ 2 ภาษา ได้แก่ภาษาอังกฤษ และภาษาจีน และยังเปิดสอนในรายวิชาว่ายน้ำและดนตรีสากล มีห้องสมุดที่ทันสมัยนำสู่โลกกว้าง มีห้องคอมพิวเตอร์ และห้องพยาบาล เตียงพยาบาล พยาบาลเบื้องต้น ถูกสุขอนามัย โรงเรียนเซนต์กาเบรียลสันติพัฒนา ได้มีการปรับเปลี่ยนพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง พัฒนาก้าวไกลไปกับไฮเทคโนโลยี คอมพิวเตอร์ และการพัฒนาระบบการงานให้ทันสมัย เน้นการบริหารงานเชิงระบบ มีการประชุมเพื่อปรึกษาหารือและร่วมกันแก้ไขปัญหา ให้โรงเรียนพัฒนาไปอย่างรวดเร็วและต่อเนื่องในทุกๆด้าน โรงเรียนเซนต์กาเบรียลสันติพัฒนา ได้เจริญก้าวหน้ามาเป็นลำดับ นับตั้งแต่เปิดการเรียนการสอนจนถึงปัจจุบัน มีการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน คุณภาพครู พัฒนาแหล่งเรียนรู้ และอื่นๆมาเป็นลำดับ ความเจริญเหล่านี้เกิดจากบุคลากรทุกคน และชาวเซนต์กาเบรียลทุกคนร่วมกันสร้างขึ้นมา ด้านคุณภาพของผู้เรียน โรงเรียนสนับสนุนและส่งเสริมความรู้ในด้านต่างๆ ตามความสนใจและความถนัดของผู้เรียน เช่น ดนตรี กีฬา การแข่งขันทางวิชาการสามารถสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน ทั้งในระดับเขตพื้นที่การศึกษาและระดับจังหวัด
ด้วยความพร้อมในทุกด้านทำให้นักเรียนและโรงเรียนได้รับรางวัลอย่างมากมาย
มีการพัฒนาระบบบริหารการจัดการครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีสมรรถนะในการปฏิบัติงานอย่างสร้างสรรค์ และมีประสิทธิภาพ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพและมีความสามารถในด้านต่างๆ สร้างคนเก่งให้เป็นคนดี มีคุณธรรม จริยธรรม โดยใช้หลักการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า โรงเรียนเซนต์กาเบรียลสันติพัฒนา เป็นโรงเรียนแห่งการเรียนรู้ที่อบรม หล่อหลอม และพัฒนานักเรียนให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ทางด้านร่างกาย สติปัญญา จิตใจ และจิตวิญญาณ โดยมุ่งเน้นให้มีความสามารถทางด้านวิชาการที่บูรณาการกับคุณค่าพระวรสาร เพื่อสร้างนักเรียนให้เป็นผู้นำในการสร้างความเป็นหนึ่งเดียวในสังคมไทย
ในก้าวต่อไปของชาวเซนต์กาเบรียลสันติพัฒนา เพื่อสร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุดให้แก่นักเรียน โดยร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน เพื่อขับเคลื่อนตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียนเซนต์กาเบรียลสันติพัฒนา